ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าน้ำตาล ชลิตาครับไปออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งนะฮะกับคุณแม่ โดยคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนว่าลุงวุฒิเนี่ย ทอดทิ้งภรรยาและน้องน้ำตาล บอกว่าตัวเองเนี่ยไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วส่งเงินมาให้นะฮะลุงวุฒิผู้เป็นสามีนะเพื่อดูแลน้ำตาล แต่ลุงวุฒิกลับนำเงินไปปรนเปรอหญิง ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าทางลุงวุฒิเนี่ยเปิดเผยกับข่าวช่องดังครับว่าชีวิตของตนเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำหน้าที่เพื่อสังคมมาตลอดครับแต่ชีวิตจริงเนี่ยกลับถูกสังคมเข้าใจผิดคิดว่าทอดทิ้งลูกเมีย ลุงวุฒิเปิดเผยทางน้ำตาครับว่าขณะที่ตนทำงานเป็นหัวหน้าเขตมูลนิธิร่วมกตัญญูรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนั้นเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งต้องเข้าการรักษาตัวที่โรงพยาบาลครับไม่ได้กลับบ้าน <coughs> ขอไปครับทางเวลาทำงานนะฮะเข้าเวรมูลนิธิจนดึกดื่นนะทุกครั้งที่ต้องอุทิศเวลาให้กับงานแล้วก็สังคม ทำให้บางครั้งอาจไม่มีเวลาให้ครอบครัวเพียงพอครับทำให้ภรรยาน้อยใจและโกรธเคืองนะตนจึงอุ้มลูกสาวคือน้องน้ำตาลในตอนนั้นเนี่ยจึงมีอายุเพียง2 ขวบหนีจากตนไป เรื่องที่ภรรยาให้ข่าวบอกนะครับว่าตนทอดทิ้งเขาและน้องน้ำตาลนั้นนะครับตนอยากจะชี้แจงว่า ไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับตลอดเวลาที่ตนพยายาม ตามหานะฮะแล้วก็ลูกสาวเพื่อจะอธิบายแล้วก็ชี้แจงความจริงให้ทราบแต่เขาก็ไม่ยอมเจอหน้าตนเอง
ตนทราบว่าน้องน้ำตาลได้ตำแหน่ง Miss Universe Thailand และไปประกวดเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของนางงามเวทีระดับโลก ตนก็ไม่เคยที่จะเกาะกระแส หรือว่าอาศัยความดังของลูกสาวเพื่อจะมาเปิดเผยตัวตนของความเป็นพ่อแต่อย่างใด ไม่อย่างนั้นคงไม่ปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาถึง 4-5 ปี แล้วค่อยออกมาเปิดเผยเรื่องราวในวันนี้ แต่ที่ต้องออกมาชี้แจงก็เพราะว่าตนเองนั้นมีอายุมากแล้ว อีกทั้งภรรยาก็ไปให้ข่าวที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง จึงอยากให้สังคมเข้าใจ ไม่ใช่ว่าตนเองไม่อยากเจอหน้าลูกสาว ทุกคืนทุกวันตนก็คิดถึง แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยติดต่อไปทางโทรศัพท์เป็นผู้จัดการของน้องน้ำตาลรับสายเขาก็บอกกับตนว่าแม่ของเขาไม่ต้องการให้ลูกสาวคุยกับตน แล้วจะให้ตนทำอย่างไร ในเมื่อตนเป็นพ่อแท้ๆถ้าทำอะไรไปมากกว่านี้ก็เกรงว่าจะทำให้ลูกสาวเสียชื่อเสียง แต่เมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้ในรายการชื่อดังรายการหนึ่ง ตนผู้เป็นพ่อก็รู้สึกว่าข้อเท็จจริงมันไม่ถูกต้อง จึงต้องออกมาชี้แจงเรื่องราวในอดีตให้ได้รับทราบค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ